วันนี้เรามาแรนดอมนะ คนที่คุณรักเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คนที่คุณรักเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ เราจะมาแรนดอมกันนะทุกคน ว่าคนที่คุณรักเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเวลานี้ เรามาแรนดอมกันนะ คนที่คุณรักเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขอสามใบก่อนนะ เขาคิดถึงคุณมากเลยนะ เก้าไม้เท้า เขาคิดถึงคุณจริงๆเมษสิงห์ธนู The Hierophant เขารู้สึกดีกับคุณมากเลยนะ The Hierophant ห้าถ้วย เห็นไหมเขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงอดีตที่ผ่านมาไม่เคยลืม เขายังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา เขาต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย เขาคิดถึงคุณ เมษสิงห์ธนู กรกฎพิจิกมีน ใต้สำรับ เขาก็คิดถึงคุณมากนะ ประสบกันมังกร เขารู้สึกคิดถึงจริงๆนะ คนที่เขา คนที่คุณรักเขา เขาก็รักคุณ เขาคิดถึงคุณเหมือนกันนะ ห้าถ้วยยิ่งต้องคิดถึงคุณมากเลยนะ คิดถึงอดีตที่ผ่านมาไม่เคยลืม เขายังไม่เคยลืม เขายังมุกออนไม่ได้ เขารักคุณนะ เขาคิดถึงคุณเหมือนกันนะ เขาคิดถึงเหมือนกันนะ มาดูซิว่าเขาจะมาหาคุณไหม คนที่คุณรัก เขาจะติดต่อมาไหม อือหือ หกไม้เท้า เขาคิดจะเดินทางมาหาคุณแน่นอนนะ เมษสิงห์ธนู เขารักคุณเหมือนกันนะ เขาคิดถึงคุณ เขาวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย เวลาที่เขาคิดถึงคุณมากๆนะ ยินดีด้วยนะ เมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณ รักคุณนะ